โอเค สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับคลิป FINAL GEAR นะครับ ก็ FINAL GEAR ก็เป็นเกมมือถือเกมใหม่ที่ผม ได้เล่นช่วงนี้นะครับสำหรับ หลายคนที่ดูคลิป รีวิวเกม FINAL GEAR ของผมไปแล้วเนี่ย ในรายการเกมนี้พี่ขอลอง EP ที่ 4 เนี่ย ก็แล้วก็ได้ลองเอาโค้ด Special Code เนี่ยไปกรอกเพื่อรับรางวัลแล้ว ก็อาจจะยังมีข้อสงสัยในการเล่นเกมบ้างนะครับ วันนี้ผมก็จะเอา ข้อสงสัยบางอย่างมาตอบแล้วกันนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูรีวิวเนี่ยก็ดูได้ที่ลิงก์ด้านบนเลยเดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้นะครับรีวิวเกม FINAL GEAR นะครับ อ่ะก็นี้ก็จะเข้ามาที่หน้าล็อบบี้นะครับเบื้องต้นนะครับ จุดสีเหลืองๆเนี่ยก็คือพวก รางวัลหรือว่าของใหม่ๆที่เราได้รับมานะครับ เราก็คลิกเข้าไปดูอย่างตรงนี้ก็เป็น trophy นะครับ ก็กดเคลมก็คือรับของนะครับ หรือจะรับทีเดียวทั้งหมดก็กด claim all ตรงนี้นะครับ ด้านมุมขวาล่างนะครับ ก็ได้เช่นเดียวกัน นะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวก่อนอื่นก็คือข้อแรกที่คนสงสัยกันก็คือ เปลี่ยนภาษาเป็นภาษาไทยตรงไหนนะครับคำตอบก็คือเลื่อนลงมาทางมุมซ้ายที่เป็นแถบเมนูตรงนี้นะครับ แล้วคลิกที่ลูกศรสีขวา ไม่ใช่สีขวา ลูกศรที่ชี้ไปทางด้านขวานะครับ ก็จะเจอคำว่า setting ตรงนี้เป็นรูปจักรนะครับ ก็คลิกเข้าไปเลย นะครับตรง setting แล้วก็เลื่อนลงมานะ performance ก็คือ ปรับพวก รายละเอียดในการเล่นเกมว่าจะให้แสดงผลออกมาในระดับไหน High ก็คือแสดงสุดๆเลยนี่ผมก็ปรับเป็น High หมดเลย คือภาพก็ดีสุด Low ก็ปรับให้ภาพมัน ความสวยงามความชัดเจนอะไรมันต่ำลงหน่อย แต่ว่ามันก็จะใช้ได้กับพวกมือถือหรือสมาร์ทโฟนที่มันสเปคไม่สูงมากนะครับ ถ้ามือถือคุณสเปคสูง คุณก็จัด High ไปหมดเลย Sound Effect ก็คือเสียงประกอบอะไรพวกนี้ Music ก็คือเสียงเพลงนะครับ อะไรประมาณนี้ แต่ผมก็ปรับเบาๆก็พอ คลอๆไป นะครับ Gameplay นะครับ Gameplay ก็ไม่มีอะไรจริงๆก็เอาไว้แบบเดิมดีแล้ว เปิด on นะครับ Special Effect ต่างๆ ก็จะเกี่ยวกับภาพซะเยอะนะครับ ก็ลองปรับดูจริงๆ ถ้ามือถือเครื่องแรงก็ปรับ on ไปหมด ถ้ามือถือไม่แรงมากก็ลองค่อยๆ ปรับ off ไปทีละส่วนทีละส่วนจนกว่ามันจะลงตัวเล่นได้อย่างลื่นไหล นะครับ Interface ก็เกี่ยวกับหน้าจออะไรพวกนี้อ่ะคราวนี้เปลี่ยนภาษามาที่ language นะครับ ตัวนี้ ก็ตรงนี้เป็นภาษาไทยเห็นไหมครับจะมีภาษาอังกฤษภาษาไทยแล้วก็ภาษาจีน Chinese ภาษาจีน เราก็เลือกภาษาไทยนะครับ ก็คลิกไปได้เลยปึ๊บ เขาจะถามว่า change to Thai ไหมก็ confirm ไปนะครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวเกมมันก็จะ restart แล้วก็เปลี่ยนภาษาให้เรานะฮะ สำหรับการทำ quest นะครับ ไปที่ออกรบนะครับ ออกรบ นะครับ แล้ว เราก็เลือกตรงนี้เลยนะครับ list quest ตรงนี้ผมว่ามันง่ายสุดแล้วล่ะ ก็คือแทนที่เราจะไปกดจริงๆ มันกดตรงนี้ก็ได้ มันก็จะแยกเป็น plot เรื่อง quest พล็อตเรื่อง quest รายวัน quest กิจกรรม เราก็สามารถกดตรงนี้ได้นะครับ กดเข้าไปในแต่ละจุดอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเข้าไปที่ quest ในแต่ละรูปแบบ มันแบ่งเป็น 3 รูปแบบตรงนี้ แต่ผมว่าง่ายสุดคือมาที่ list quest ตรงนี้นะครับ ปุ่มสีเหลืองสามเหลี่ยมเนี่ย list quest กดเข้าไป ตรงนี้มันจะแยก quest ให้เราเลยว่าตอนนี้มี quest ไหนที่เราทำได้บ้าง นะครับ quest ไหนที่เราทำไปแล้วจะขึ้นเป็น สีเหลืองแล้วเขียนคำว่า clear หรือว่าผ่านหรือเล่นไปแล้วนะครับ แต่ว่า ก็เล่นเล่นซ้ำได้นะเออเล่นซ้ำได้เออเล่นซ้ำได้นะครับ เพียงแต่ว่า มันแค่แจ้งเราเท่านั้นว่าเราเล่นไปแล้วสำคัญนี่คือ quest ที่ตัวเกม กำหนดมาให้เราคิดว่าเพื่อprogression หรือ การดำเนินเนื้อเรื่องของเกม เราจำเป็นต้องเล่น quest เหล่านี้นะครับ เงินรางวัลก็คือพวก quest ที่มีรางวัลให้เยอะๆนะครับ เราสามารถมาบวก1เท่าของรางวัลเนี่ยเราสามารถบวกเข้าไปได้ นะครับ เพื่อรางวัลให้มันทวีคูณขึ้นนะครับ ปกติผมก็จะบวกไปประมาณ 10เนี่ย แต่เราก็ดูของรางวัลก่อนนะว่าเราอยากได้หรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก การ์ด ก็คือการ์ดของตัว character นะครับ โอเค อย่าง quest รายวันเนี่ยก็คือเป็น quest ที่ให้เราทำเพื่อจะได้ item ต่างๆ ส่วนใหญ่ไปใช้อัพหุ่นแล้วก็อัพ character นะครับ เหตุการณ์ก็คือเป็น quest อีเวนต์นะครับแต่อย่างเงี้ย เราก็ต้องดูก่อนว่าตอนนี้เราเลเวลเท่าไหร่ อย่างถ้ามันขึ้นเป็นสีแดงๆเงี้ยเลเวล20เนี่ยแสดงว่าเราอาจจะยังไม่ถึง คือเล่นเล่นไปก็ ยากแพ้นะครับ ถ้าเป็นสีเทาๆเงี้ยโอเคเล่นได้ นะครับอย่างเงี้ยสีเทา 13 10เงี้ยเล่นได้ เรายังเลเวลไม่ถึง 20 ใช่ปะเลเวล20มันก็แจ้งเตือนไว้เลยว่า น่าจะยากอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการ ทำ quest เบื้องต้นนะครับ ในด้านของ กิจกรรมก็เข้าไปที่กิจกรรมตรงนี้นะครับ ก็จะมีกิจกรรมใหม่ๆนะมาให้เราได้เล่นเรื่อยๆนะครับ อย่างตอนนี้ก็จะเป็นSummer Memory นะครับ ก็สามารถเข้าไปร่วมกิจกรรมได้นะครับ ก็ออกรบอย่างเงี้ยมันก็จะมี quest ให้เราทำ บทที่1ปึ๊บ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 อย่างเงี้ยเราก็เล่นไปนะครับ แต่ว่า บอกไว้ก่อนนะว่า quest กิจกรรมมันก็โหดเอาเรื่องนะยิ่งบางด่านอย่างเงี้ย ถ้า หุ่นยนต์ของเราเนี่ย skill หรือว่าค่า status ยังไม่สูงพอมันก็ ค่อนข้างที่จะลำบาก นะครับ อย่างเงี้ย พอเริ่มเล่นเกมปุ๊บเขาจะบอกเลยว่าเนี่ย BP ของเราเนี่ย ต่ำกว่าของศัตรูคือ BP ก็เช็คตรงนี้เลยมันก็จะขึ้นให้ดูเลย BP ผมก็คิดว่ามันน่าจะแปลว่า Battle Point นะคือค่าในการรบของเรามีแค่ 12,000 เองแต่ของศัตรูเนี่ย 13,000 นะครับคือโหดเอาเรื่องแต่ก็ สามารถไปลุ้นดูได้นะว่าจะผ่านมาเดี๋ยวผมลองดูก็ได้ ยืนยันลองไปดูซิ คือเกมมันก็เตือนเราก่อนนะว่าสู้อาจจะลำบากนะแต่ถ้าอยากสู้ก็ตามใจ อันนี้ก็เป็น บทสนทนา ก็ประโยคคำพูดบางอย่างก็ยังตกหล่นอยู่เนาะตกบรรทัดไปนะครับ สาวๆ summer ละชุดว่ายน้ำ บาละหึ่มเลย skip แล้วกันไปลองลุยดูซิว่าจะผ่านหรือเปล่า แต่เกมมันบอกแล้วยากนะ โอ้จอม
ゴーレム側の人に先陣を切らせるのは
โอ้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 
実に非効率的な行為です。
โอ้ คือ skill ของเอฟเฟอรีนเนี่ยจะดีหน่อยคือติด critical ง่าย มาละออกแล้ว
俺の根性を見くびるんじゃないよ。
โอ้เรียบร้อย ผ่านแล้ว ชนะแล้ว ฉันแพ้แล้ว ตามข้อตกลงระเบิดน้ำนี้จะเป็นของเธอน้ำอะไรวะ อ่ะ นะก็ได้ของรางวัลมานะครับก็คิดว่าก็มันก็จะมีให้เราไปแลก แลกตรงเนี้ย เนี่ยชอบคนนี้มากเลยนะอยากรู้ว่ามันคือใครเอ่ย นะครับเนี่ยตรงนี้เราก็มีแต้มอยู่222เนี่ยเราก็หักใช้ก็คือแลกไปส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกชิ้นส่วนพวกอะไรพวกนี้นะครับเสื้อชูชีพ summer อะไรอย่างเงี้ย นะครับก็จะเป็นชุดเกราะเป็นอะไรพวกนี้ นะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็เข้ามาเล่นได้นะครับอันนี้ก็คือเรื่องของ quest อีเวนต์นะครับเป็นกิจกรรมตรงนี้ อ่ะก็ประมาณนั้นครับสำหรับ การเปลี่ยนภาษาการเล่น quest นะครับ ย้ำอีกทีเล่น quest ไปที่ออกรบนะครับแล้วก็ มาที่ เนี่ย list quest ทั้งหมดเนี่ยคลิกมันก็จะเลื่อนลงมาแล้วเราก็สามารถเลือก quest สำคัญ quest เงินรางวัลรายวันเหตุการณ์จริงๆอันไหนที่ยังว่างๆอยู่เราสามารถเล่นได้หมดเลยจะได้ไม่ต้องไปคลิกในแผนที่นะครับซึ่งมันก็ผมว่ามันยุ่งยากกว่า เปิดดูตรงนี้ง่ายกว่าแล้วก็เลือกไปเลยว่าจะเล่นกับตรงไหน เนี่ยก็เริ่ม quest ได้เลยนะครับมันก็จะบอกไว้หมดว่าจะได้ item อะไรบ้างตรงนี้นะครับโอเคอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ FINAL GEAR